ตกใจกันทั้งงานชุดสาวเข้าประกวดหลุดกลางเวที กลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นโลกออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สค ในการประกวดรอบ Preliminary Competition ก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องตกใจหนักๆ เมื่อผู้เข้าประกวดเม็ดสิบครีมสุจิตราไกวันกำลังเดินในรอบชุดราตรีแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ safety หลุดกลางเวทีคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากชุดที่สวมใส่ น่าจะหลวมแค่โชคดีที่ได้มีการ save โดยการประจุไว้ ซึ่งงานนี้เมื่อภาพดังกล่าวหลุดออกไปทั้งเจ้าตัวและผู้ชม แต่ก็ต้องชื่นชมในความมืออาชีพของสาวครีมเพราะแม้จะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ยังควบคุมสีหน้าของตัวเองได้ โดยที่สติไม่หลุดเรียกได้ว่าแฟนนางงามต่างส่งกำลังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น